สวัสดีนกักเรียนทุกคนอัสลามุอะลัยกุมบารมะตุลลฮยวบรากาตุสวัสดีนกักเรียนชั้นป .6 ทุกคนคะ่ะวันนี้เจอกับคุณครูสวิยะในวิชาศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่6เรื่องสีคู่ตรงข้ามก่อนที่จะไปเรียนสีคู่ตรงข้ามครูขอสรุปของคาบที่แล้วนะคะ,ะวันนี้ครูจะให้นกักเรียนชมวิดิทัศน์จากการผสม สีไปก่อนนะคะอ่าแหล่งที่มาก็คือครูเอาสื่อวิดิทัศน์เพื่อเป็นสื่อการสอนในครั้งนี้แหล่งที่มาก็คือจาก YouTube นั่นเองนะคะอ่ารับชมได้เลยวงจรสีแม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่งแม่สี คือสีที่นํามาผสมกันแล้วจะทําให้เกิดสีใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสีเดิมซึ่งแม่สีวัตถุธาตุจะประกอบไปด้วย3สีคือสีแดงสีเหลืองและสีน้ําเงินซึ่งทั้ง3สีนี้จะถูกเรียกว่าแม่สีวัตถุธาตุหรือสีขั้นที่1นนั่นเองซึ่งแม่สีวัตถุธาตุเป็นที่นิยมใช้ทั้งในวงการศิลปะและวงการอุตสาหกรรมต่าง สีขั้นที่2สีขั้นที่2คือสีที่เกิดจากการผสมกันของแม่สีหรือสีขั้นที่1ในอัตราส่วนที่เท่ากันซึ่งจะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นอีก3สีโดยจับคู่สีได้3คู่คู่ที่1สีแดงผสมกับสีเหลืองจะได้สีส้ม คู่ที่2ส,สีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองจะได้สีเขียวคู่ที่3ส,สีน้ำเงินผสมกับสีแดงจะได้สีม่วงสีขั้นที่สาม คือสีที่เกิดจากการผสมกันของสีขั้นที่1และขั้นที่2ในอัตราส่วนที่เท่ากันจะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นอีก6สีจับคู่สีได้ดังนี้สีขั้นที่1ผสมกับสีขั้นที่2สีแดงผสมกับสีม่วงจะได้สีม่วงแดง สีม่วงผสมกับสีน้ำเงินจะได้สีม่วงน้ำเงินสีน้ำเงินผสมกับสีเขียวจะได้สีเขียวน้ำเงินสีเขียวผสมกับสีเหลืองจะได้สีเขียวเหลือง สีเหลืองผสมกับสีส้มจะได้สีส้มเหลืองสีส้มผสมกับสีแดงจะได้สีส้มแดงแล้วเราก็จะได้สีขั้นที่3เพิ่มขึ้นมาอีก6สี เป็นไงบ้างคะจากที่ได้ชมคลิปจากชมวิดีโอวิดีทัศน์แล้วนักเรียนคงเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะอ่ะต่อไปครูขอสรุปอีกทีนึงนะคะสรุปกิจกรรมคาบที่แล้วเรื่องวงจรเรื่องวงสีธรรมชาติเมสีขั้นที่1นึ่งมีมีสีอะไรบ้างคะมีสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองอ่านักเรียน การที่2ก็คือเกิดจากเม็ดสีมาผสมกันสสีนะคะสีแดงบวกกับสีน้ําเงินได้สีอะไรคะจะได้สีอ่าได้สีม่วงขึ้นมานะคะอ่าต่อไปสีน้ําเงินบวกกับสีอ่าสีน้ําเงินผสมกับสีเหลืองได้สีเขียวนะคะอ่าต่อไปสีเหลืองผสมกับสี แดงได้สีอะไรคะอ่าได้สีส้มนะคะอ่าต่อไปครูจะสรุกขั้นที่สามสีแดงผสมเมื่อกี้เราได้มาสามสีใช่ไหมคะอ่ขั้นที่สามก็เราจะได้ทั้งหมดกี่สีคะเป็นหกสีรวมแม่สีใช่หรือไม่อ่าต่อไปอ่าสีแดงผสมสีอะไรคะสีน้ำสีม่วงจะเป็นสีอะไรคะ อได้สีม่วงเข้มใช่ไหมคะอ่าตอบสีม่วงผสมกับสีน้ำเงินจะได้สีอ่าม่วงอ่อนขึ้นมาใช่ไหมคะอ่าต่อไปสีอะไรคะสีน้ำเงินบวกกับสีเขียวไ้สีสีอะไรคะสีน้ำเงินเข้มนะคะ ต่อไปไม่ใช่สีน้ำเงินสีเขียวสีน้ำเงินอะไรคะเขียวเป็นสีสีเขียวมิน์นะคะขอโทษนะคะเป็นสีเขียวมิ้น์นะคะต่อไปสีเขียวผสมกับสีเหลืองกลายเป็นสีเดี๋ยวอะไรสสีเขียวอ่อนนะคะเสียงครูแหบไปแล้วสีเขียวอ่อนหรือสีเขียวตองนะคะต่อไปเหลืองผสมสีส้ม กลายเป็นสีอะไรคะเป็นสีส้มเหลืองนะคะต่อไปสีแดงผสมกับสีส้มกลายเป็นสีอ่าสีแดงส้มนะคะอ่าต่หลังจากนี้ก็คือวงจรสีของเราก็จะครบแล้วใช่ไหมคะสิสีหรือไม่อ่าเนี่เดี๋ยวครูชี้แม่สีนะสองสีพอดีเลยใช่ไหมคะ น,นับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอดิบสองได้สิบสองสีแล้วหลังจากนั้นนกักเรียนก็เอาแม่สีที่นกักเรียนผสมเนี่ยไปใส่ในสมุดวาดรูปด้วยนะคะบางคนที่ยังไม่ทําหรือทําแล้วให้นกักเรียนทำมาให้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะรูปแบบ ป็นอะไรวงล้อวงล้อสีวงล้อเป็นวงกลมวงกลมนะคะ,ะให้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะที่ยังไม่ทำหรือที่ทำแล้วก็เพิ่มเข้ามาเนี่ยในหน้านี้นทำแบบนี้หมดเลยนะคะ,ะวันนี้คุณครูก็ขอสรุปเพียงเท่านี้สัปดาห์หนะ้าไม่ใช่คาบต่อไปคาบต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรคะสี่คู่ตรงข้ามนะคะ วันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้วัสวสามาอะไรก้มมรามาตุลร้อยบเรากาตุเจอกันในคราบหน้านะคะสวัสดีค่ะ